นายเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังครับบอกว่าภาพรวมการโอนเงิน หนึ่งหมื่น บาทวันสุดท้ายสำหรับเฟสแรกเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับโดยกรมบัญชีกลางได้โอนเงินให้กับกลุ่มเป้าหมายมียอดสะสมโอนเงินสำเร็จแล้วรวมทั้งสิ้น สิบเอ็ดจุดแปดหก ล้านรายแล้วการโอนที่ไม่สำเร็จมีจำนวนทั้งสิ้น สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยสิบแปด รายครับ สาเหตุการโอนเงินไม่สำเร็จกลุ่มผู้พิการก็คือบัญชีเงินฝากธนาคารถูกปิด เลขบัญชีเงินฝากธนาคารไม่ถูกต้องส่วนกลุ่มผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบางส่วนไม่ได้ผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขประจำตัวประชาชนครับหรือบัญชีไม่มีการเคลื่อนไหว หรือบัญชีเงินฝากถูกปิดหรือเลขที่บัญชีเงินฝากของธนาคารไม่ถูกต้องครับ
ดังนั้นค่ะจึงมีคำแนะนำขอให้ผู้มีสิทธิ์ไปดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนหรือติดต่อธนาคารค่ะซึ่งรัฐจะโอนซ้ำในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม ยี่สิบสอง พฤศจิกายน และ ยี่สิบสอง ธันวาคมนี้ส่วนผู้พิการที่ตกหล่นก็สามารถประสานงานกับทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เพื่อตรวจสอบรายชื่อและประชาสัมพันธ์เรื่องการไปผูกบัญชีพร้อมเพย์ก่อนกำหนดค่ะ
อันนี้ต้องต้องไปประสานกับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหน่วยงานของพมนะครับในการที่จะดำเนินการอัปเดตเรื่องของบัญชีต่างๆนะครับก็ เรียนอย่างนี้ครับคนที่โอนไม่ผ่านเนี่ยมีอยู่สองกรณีหนึ่งคือเรื่องของคนพิการที่ไม่ที่ผูกกับบัญชียังไม่สำเร็จหรือบัญชีไม่มีการอัปเดตและสองคนที่ยังไม่มีพร้อมเพย์นะครับก็ต้องดำเนินการให้เสร็จรัฐบาลยังยังยังมีเวลาพอสมควรครับในการโอนย้ำสามครั้งอันนี้นะครับกินเวลา สองถึงสาม เดือนแต่ก็ไม่อยากให้ให้ชะล่าใจไปถึง สองถึงสาม เดือนนะครับรีบทำเราจะได้รีบใช้เงินในการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยกัน
นายเผ่าภูมิยังกล่าวถึงประเด็นในเฟสที่สองครับว่าอาจจะปรับวงเงินเหลือเพียง ห้าพัน บาทบอกว่าเรื่องนี้จนถึงตอนนี้ยังไม่มีการหารืออย่างเป็นทางการนะครับแล้วก็ขอให้โฟกัสที่ตัวเลขวงเงินครับเพราะว่าตัวเลขที่ออกมาเป็นเพียงข้อเสนอที่โยนเข้าไปในสังคมยังไม่มีนัยยะสำคัญครับแต่ต้องรอการพิจารณาจากคณะกรรมการก่อนว่าควรเป็นรูปแบบใด รวมถึงจำนวนเงินที่เหมาะสมด้วยเพราะต้องดูแรงกระเพื่อมแล้วก็เวลาที่เหมาะสมจะใช้ครับโดยจะมีการหารือเร็วๆนี้นะครับแต่ที่ล่าช้าเนื่องจากว่าตอนนี้ต้องช่วยเหลือเรื่องปัญหาน้ำท่วมก่อนครับ